สวัสดีค่ะ ตื่นแล้วตื่นแล้ว สีกี่หูกีตาก่อนเด้อมามามามุม มาดื่มน้ำชากับมุมนี้กับวิวีนี่มุมหอย ไปเก็บหอยสังมานี่ หอยตัวพ่อตัวยาวๆ หอยตัวแม่ อันนี้ตระกูลหอยสัง เมามอยหอยสังนะคะ สวยเนาะ ไปเก็บมาจากไหนวิวีไปเก็บมาจากแถวทะเลละหอย หอยแครงเล็กๆ หอยจีบจี้ หอยแครง หอย หอยนี่มันหอย หอยลายสีน้ำตาลนี่ก็สวย หอยนี่มันหอยจูบมั้งเหมือนหอยอะไรมัน นะคะ ดูตะกร้ากีวีเอากีวีไปอบ เอาไปบ่มมันเอาไปอบเอาไป ใส่ตะกร้าแล้วก็เอาไป ผ้าคลุมเอาไว้ให้มันหอมๆค่อยออกมาทาน กีวีมี วิตามินซีสูงมากนะคะ กีวีสีเขียว มาน้ำชาขิงเหมือนเดิม ชอบชา บางครั้งก็เปลี่ยนกันมา สำหรับคอชาดื่มน้ำชาขิงแล้วมัน ชื่นใจค่ะ ชื่นใจก็เลย สำหรับคนใช้เสียงอย่าดื่มกาแฟเยอะดื่มน้ำชานะคะ มันจะทำให้เราสดชื่น ฮ่า ผลเสียงเสียงดื่มน้ำชาเมามอหอยสังตื่นขึ้นมาก็ เป็นยังไงเพื่อนๆเนาะ ก็ตอนนี้ก็ ไปดูช่องเล็กๆเราช่องเล็กๆไม่มีคนดูเลยช่องเบานก เบานกวันนี้ เล็กๆที่ไม่มีคนดูอยู่คนสองคนสามคนเหมือนช่องวีวีก็เลยไปกด กำลังใจให้แล้วนะคะดูวิธีกรีดยาง ตื่นขึ้นมาก็ไปกด แล้วเราทันช่วงไหนเราก็ลงไป เดี๋ยว ตื่น จะทันคลิปที่สามวิวีตื่นตอนนี้ขณะนี้ที่สวิตก็หกโมงเช้า Morning Morning หกโมงเช้าตื่นมา แต่บ้านเราได้สามคลิปแล้ววะสัน <laughs> น้องสุเทพบอกได้คลิปที่สามกำลังจะขึ้นอ้าว เดี๋ยวไปกดให้พี่ดุษณีแล้วล่ะ ยังไม่ลงไปเมาส์มอยหอยสังนะคะ เมาส์มอยหอยสังหมายถึงว่า อย่างไรไปดูข่าวแต่ละช่องละช่องเนาะเราก็ มันกระแสเห็น หลังจากที่ ก็ไอ้ลุงกับป้าเขาปิดวาจามานานแต่มันก็ ยูทูบเบอร์ก็ ตืดกันไปตืดกันมานะคะ แต่ ถึงจะเป็นยังไงเขาก็เป็นครอบครัวน้องสุเทพพูดถูกเนาะ ครอบครัวของข้าเจ้าครอบครัวของข้าเจ้า <laughs> แล้วแต่ข้าเจ้าสิ ก็พูดถูกแล้วแหละอย่าไม่ต้องไปตีความหมายมากมายลุงเขาพูดถูกว่าโอ้ยอยู่ไผอยู่มันนั่นล่ะ ก็ดีแล้ว อัน เถียงนาน้อยก็อยู่เถียงนาน้อยนั่นล่ะมีความสุขแล้วบ่ต้องไปดอกบ่ต้องไปสร้างกระแสว่าสิไปดอก ลุงกับป้าเพิ่นว่าอยู่ไป ไผอยู่มันล่ะมันดีแล้วมันยังสบายใจวิวินี่พี่น้องคนบ่ได้ดอก <laughs> โลกส่วนตัวสูงไปอยู่กับใครไม่ได้ ลุงเขาพูดถูกนะอยู่ใครอยู่มันเนาะ เพราะว่าแกสามสี่ปีแกมีบทเรียนมาเยอะ ยูทูบเบอร์ก็ตีกันก็ไปอ้างแต่ลุง พ่นลุงพ่น อยู่ใครอยู่มันนั่นแหละดีที่สุด ลุงพูดถูกเนาะช่วงนี้ ยูทูบเบอร์ออกไปหมดเพราะว่าลุงปิดวาจาไงหลังศาล มันก็ดีอีกอย่างนะวิว่ามันจะได้เราจะได้ เงียบเงียบสงบ บางทีอยากคนเราทุกคนก็อยากมีโลกส่วนตัวใช่ไหมวิวีนี่ไป ไหนนานๆไม่ได้หรอกโลกส่วนตัวสูง หงุดหงิดงุนง่าน <laughs> ชอบอยู่คนเดียวเมีย <laughs> โมเมนต์เป็น ทำกับข้าวอยู่สองคนตายายไหม เวลาแก ไปทำงานหรือแกไปนู่นไปนี่ก็อยู่คนเดียวอย่างเงี้ยชอบอยู่คนเดียวขนาดคนไทยเขาว่า ไปอยู่วีออกไปข้างนอกแต่ไม่ ว่ามาให้ก้นมาบ้านแม่ <laughs> เอาคือแปลกแต่ว่าซะ ชอบแต่งตัวไปออกไปข้างนอกไปอยู่แต่ว่าวีวี ไม่ชอบไปสุงสิงกับใครนะโลกส่วนตัวสูงลุงเพิ่นก็เว้าถือก็ลา อยู่ใครอยู่มันอยู่ใครอยู่มันมันดีแล้ว อยู่เถียงนาก็ขายของไปยูทูบเบอร์แต่ละคนก็อยู่ใครอยู่มันก็ดีแล้วล่ะ ขี้ข้านแล้วเนาะอยู่ กว่าจะได้ ถ้าศาลไม่ตัดสินกว่ากว่าจะได้เป็น ชีวิตส่วนตัวเนาะ จะได้มี สติสตังความเงียบทำให้เราคิด ทำงานแกอยากทำ นู่นทำนี่ก็คนขยันก็ทำไปแต่ว่าพูดถึงว่า คนเราจริงๆนะสามสี่ปีมีแต่ข่าวมีแต่ สารพัด อยู่ เงียบๆนั่นแหละดีแล้วพูดถูก เนาะ ก็สำหรับแต่ส่วนตัวแล้วก็ สรุปแล้ว ก็ยูทูบเบอร์ก็แตก ชอบช่องไหนก็ไปดูช่องนั้น แต่สรุปแล้วก็เจ้ากับครอบครัวเพิ่นน่ะล่ะแปลแล้วเมาม้อยหอยสังมามา วีวีวิธีบ่มกีวีบ่มยังไงเอาใส่ตะกร้าแล้วก็เอาผ้าคลุม สามวันมันจะหอมส่งกลิ่นเลยแต่ สีสันสวยงามเอาสักตะกร้าไหมกีวีวิตามินซีสูงนะคะ สรุปแล้วก็มีแต่ยูทูบ <laughs> ยูทูบว่าสันยู ยูทูบเบอร์นะคะ อยู่ใครอยู่มันมุมน้ำชาเม้าท์มอยหอยสัง อยู่ใครอยู่มันมันดีแล้วจ้ะไม่ต้องไปยุ่งกับ ชอบช่องไหนก็ไปดูช่องนั้น ช่องไหนมาให้กำลังใจเราเราก็ไป นะคะบ่ได้ยากแปลบ่ได้ยากจักหน่อยไม่ชอบก็ไม่ต้องไป <laughs> แปลแล้วมันบ่นี่ ถูกต้อง ไปมาเดี๋ยวน้ำชาจะเย็นก่อน หอยสังสวยๆนี่ ได้มาพ่อแม่ลูกพอดีตระกูลหอยนี่ หอยจ๋า ไปเก็บมาล้างแล้วใส่โถไว้สวยๆไหมสวยไหมคะ รักหอยต้องกินแกงหอยพูดมาแล้วอยากกินแกงอ่อมหอยเนาะ หอยหอย เรื่องของเม้าท์มอยหอยสังนะคะ ดื่มน้ำชากับวิวี ก็ ไปให้กำลังใจเพื่อนๆนะคะ เราไปแลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกันชีวิตแต่ละวันอุ้ยวันนี้ว่าจะซุปมะเขือ พูดแต่เรื่องกินแหละช่องวิวี มานะคะดื่มน้ำชา เลิฟเลิฟทุกคนพรุ่งนี้ก็เป็นวันแห่งความรักแล้ว